สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานิสิตคณะประมงชั้นปีที่สาม กลุ่มที่ห้า จะมานำเสนอการเพาะและอนุบาลลูกกุ้งก้ามกรามกันนะคะ โดยเราจะมีหัวข้อหลักดังนี้ค่ะ หนึ่ง การคัดเลือกแม่พันธุ์กุ้งก้ามกราม สอง อาหารสำหรับเลี้ยงกุ้งก้ามกราม สาม การเลี้ยงและอนุบาลกุ้งก้ามกราม สี่ ปรสิตที่อาจจะเกิดขึ้น หนึ่ง การคัดเลือกแม่พันธุ์กุ้งก้ามกราม เริ่มจาก นำแม่พันธุ์มาใส่กระมังที่มีหัวทรายให้อากาศ หยดยาฆ่าเชื้อลงไปเพื่อฆ่าเชื้อที่อาจจะติดมากับตัวกุ้ง รอสักระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มคัดกุ้งจ้า เราจะคัดจากสีของไข่ โดยแยกไข่สีดำออกเทากับไข่สีส้มออกจากกันในบ่อแยกแม่พันธุ์ ไข่สีดำออกเทาจะฟักก่อน อาจรอแม่กุ้งสลัดไข่ออกจากกุ้งประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน จึงจะนำไข่มาเพาะพันธุ์ได้ สอง อาหารสำหรับการเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกราม โดยเราจะเริ่มให้อาหารกุ้งก้ามกรามหลังจากที่ลูกกุ้งฟักออกจากไข่สองวัน โดยจะเริ่มให้อาร์ทีเมียครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวลูกกุ้งทั้งหมด โดยคอยตรวจเช็คว่าลูกกุ้งกินอาร์ทีเมียหมดหรือไม่ แล้วจึงปรับเวลาการให้อาหารอีกครั้งหนึ่งตามเวลาที่ลูกกุ้งกินอาหารหมดในขั้นตอนการเพาะแพลงก์ตอนสัตว์ หนึ่ง นำน้ำเค็ม ยี่สิบห้า พี พี ที เตรียมลงบ่อปริมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตร สอง ใช้สารละลายโซเดียมไบคาร์บอเนตปริมาณ เจ็ดสิบห้ากรัม เพื่อปรับความเป็นกรดเบส สาม นำไข่อาร์ทีเมียเทลงไป หนึ่ง กระป๋องที่มีน้ำหนัก สี่ร้อยยี่สิบห้ากรัม สี่ เปิดสายอากาศเพื่อให้น้ำหมุนเวียน เปิดไฟ และทำการเปิดพัดลมเพื่อคงอุณหภูมิไม่ให้ร้อนจนเกินไป เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า ใช้ขวดน้ำที่มีรูเจาะบนฝาขวด มาบรรจุน้ำ แล้วฉีดน้ำตรงที่มีไข่อาร์ทีเมียติดอยู่บริเวณขอบบ่อทุกๆ สามสิบ นาที ขั้นตอนการเก็บแพลงก์ตอนสัตว์ หนึ่ง หลังจากเพาะเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ทำการเช็คระยะว่าอาร์ทีเมียที่เพาะแล้วนั้นอยู่ในระยะ instar one แล้วหรือไม่ โดยเราจะทำการเก็บอาร์ทีเมียที่ระยะ instar one สอง เติมฟอร์มาลีน เจ็ดจุดสอง มิลลิลิตร ทำการเปิดอากาศเพื่อให้ฟอร์มาลีนกระจายทั่วบ่อเป็นเวลาประมาณ สิบ นาที สาม ทำการปิดอากาศและปิดฝาบ่อเพื่อให้เปลือกไข่และไข่ที่ไม่ได้ฟักตัวลอยอยู่บริเวณผิวน้ำ เป็นเวลาประมาณ สิบ นาที สี่ เปิดวาล์วที่ด้านล่างของบ่อ โดยให้น้ำไหลผ่านกระชอนสองชั้นเพื่อกรองเอาอาร์ทีเมีย กระชอนชั้นแรกจะมีขนาดตาที่เล็กกว่าชั้นที่สอง ห้า นำอาร์ทีเมียจากกระชอนชั้นแรกไปไหลผ่านน้ำภายในท่อ พี วี ซี ที่มีแม่เหล็กอยู่ภายใน เพื่อให้เปลือกไข่อาร์ทีเมียเกาะติดกับแม่เหล็ก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของบริษัทที่ทำการฉีดเหล็กเข้าไปที่เปลือกไข่ของอาร์ทีเมีย หก นำกระชอนกรองอาร์ทีเมียที่ไหลออกมาจากท่อ พี วี ซี โดยใช้กระชอนสองชั้น พยายามไม่ให้อาร์ทีเมียหลุดออกไปกับน้ำ เจ็ด สะเด็ดน้ำออกจากกระชอนที่รองอาร์ทีเมียที่ไหลออกมาจากท่อ พี วี ซี พยายามทำให้แห้งที่สุด แปด นำอาร์ทีเมียที่สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว บรรจุลงสู่กล่อง และนำเก็บเข้าตู้แช่เย็น เพื่อยืดอายุ และรักษาความสดของอาร์ทีเมีย อาหารสำหรับลูกกุ้งอีกอย่างหนึ่งก็คือไข่ตุ๋นค่ะ โดยเราจะใส่อาหารเสริมลงไปในไข่ตุ๋นก่อนนำไข่ตุ๋นไปนึ่ง ซึ่งในการให้ไข่ตุ๋นนั้นมีข้อควรระวังคือ จำเป็นจะต้องขยี้ไข่ตุ๋นให้มีขนาดเล็กมากๆ ก่อนจึงจะสามารถนำไปให้กุ้งกินได้ และไม่ควรให้ไข่ตุ๋นหลังจากเปลี่ยนน้ำ เพราะไข่ตุ๋นจะจมเมื่อทิ้งไว้เป็นเวลานาน และอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียได้ ดังนั้นหากเราเปลี่ยนน้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เราควรจะให้ไข่ตุ๋นช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกา เพื่อไม่ให้ไข่ตุ๋นตกค้างในบ่อมากจนเกินไปค่ะ อาหารเสริมเราจะให้อาหารเสริมควบคู่ไปกับการให้อาร์ทีเมียและไข่ตุ๋นค่ะ สาม การเพาะและอนุบาลกุ้งก้ามกราม เตรียมน้ำสำหรับเพาะพันธุ์ที่ความเค็ม สิบห้า พี พี ที เมื่อลูกกุ้งฟักออกจากไข่แล้ว ให้นำมาใส่บ่อที่มีน้ำความเค็ม สิบห้า พี พี ที โดยในระยะแรกๆ ยังไม่ต้องให้อาหาร เพราะกุ้งจะมีอาหารภายในตัวมันเอง กุ้งจะสามารถอยู่ได้สองวันโดยไม่ต้องให้อาหาร แล้วจึงใส่สายให้อากาศลงในบ่อเลี้ยงกุ้ง เพื่อให้มีการไหลเวียนของน้ำในบ่อ แล้วจึงคลุมบ่อด้วยผ้าใบเพื่อกันแสง โดยจะปิดบ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ่อทั้งหมด เช็คระยะกุ้งทุกวันเพื่อดูการเจริญเติบโต และปรับความเค็มน้ำลงเมื่อใกล้เข้าสู่ระยะที่ สิบสอง พวกเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาตรน้ำในบ่อเลี้ยงกุ้ง เพื่อรักษาคุณภาพน้ำและปรับความเค็มในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน โดยวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำคือ หนึ่ง เปิดผ้าคลุมบ่อออก ใช้สายยางดูดน้ำในบ่อออก ผ่านทางตะแกรงกันลูกกุ้ง จะเห็นได้ว่ามีการนำกระชอนรองเศษตะกอนที่ได้จากการดูดน้ำออก เพื่อนำตะกอนไปตรวจสอบ ทำความสะอาดรอบขอบบ่อกุ้งด้วยฟองน้ำ เมื่อนำน้ำออกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจึงนำน้ำความเค็มที่กำหนดมาใส่ในบ่อเลี้ยง โดยผ่านถุงกรอง คลุมผ้าใบปิดบ่อลูกกุ้งเพื่อกันแสง โดยจะมีวิธีการเตรียมน้ำคือ หนึ่ง วัดขนาดบ่อเพื่อหาปริมาตร สอง คำนวณหาปริมาตรที่ใช้ของน้ำเค็มและน้ำจืด เพื่อให้ได้ความเค็มที่ต้องการ สาม ใส่น้ำจืดและน้ำเค็มตามปริมาตรที่เราคำนวณไว้ สี่ แกว่งแคลเซียมไฮโดรคลอไรด์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สิบ พี พี ที ห้า ให้อากาศเพื่อกำจัดคลอรีนเป็นเวลาหนึ่งวัน โดยก่อนที่จะนำน้ำมาใช้จะต้องปิดการให้อากาศอย่างน้อย สามสิบ นาที เพื่อตกตะกอนสิ่งที่อยู่ในน้ำ แล้วจึงตรวจเช็คด้วยสารละลาย เค ไอ สิบเปอร์เซ็นต์ หากยังมีคลอรีนตกค้างอยู่ ในน้ำที่หยดด้วย เค ไอ จะเป็นสีเหลือง เราสามารถสลายคลอรีนที่ยังตกค้างอยู่ด้วยโซเดียมไทโอซัลเฟต ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ สี่ ปรสิตที่อาจจะเกิดขึ้น ในระหว่างการเพาะเลี้ยงนั้น กลุ่มเราพบว่ามีกลุ่มตะกอนสีส้มอยู่ที่ก้นบ่อจำนวนหนึ่ง จึงได้ทำการสุ่มดูดตะกอนเพื่อตรวจสอบว่ามีโปรโตซัวที่ตะกอนในบ่อหรือไม่ หลังจากการสุ่มขึ้นมาเพื่อตรวจสอบพบว่ามีวอติเซลล่าที่บริเวณตะกอนของเสียภายในบ่อ และยังพบตามส่วนหัวและลำตัวของกุ้งก้ามกรามอีกด้วย เราจึงแก้ไขปัญหานี้ด้วยการทำการดูดตะกอนขณะเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวัน เพื่อลดการสะสมของตะกอนและของเสีย ทำให้อัตราการเกิดของวอติเซลล่าลดลง สามารถทดแทนการใช้ยาในการกำจัดวอติเซลล่าได้ และในการส่งขายกุ้งหรือการส่งออกกุ้งนั้น เราจะใช้กระบวยเบอร์หกในการตักลูกกุ้งสามครั้ง เพื่อที่จะนับปริมาณลูกกุ้งในหนึ่งกระบวย แล้วนำไปหาค่าเฉลี่ย พร้อมทั้งใช้กระบวยในการประมาณจำนวนลูกกุ้งในบ่อก่อนการส่งออกลูกกุ้งออกจากบ่อเลี้ยงอีกด้วย เราจึงนำลูกกุ้งหนึ่งกระบวยใส่ถุง หนึ่งถุงต่อหนึ่งกระบวย อย่าลืมใส่อาหารให้ลูกกุ้ง และอัดออกซิเจนใส่ในถุงเพื่อให้ลูกกุ้งมีอากาศหายใจด้วยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ